ทีนี้กลับมาถึงเจ้าชายวิสานักบวชผู้ยิ่งใหญ่ยิ่งยงมีแต่ความเป็นอหังการ้องอ้อแอกันอยู่ ถึง อายุครบสามสิบ ห้าสามสิบหกสามสิบห้านี่นะ ยี่สิบเก้าบวกหก ก็สามสิบห้าปี นั่นแหละ บำเพ็ญทุกข์ถึงขั้นบำเพ็ญทุกขกิริยา ช่วงนี้แหละที่ช่วงว่า นะนักบวชผู้ยิ่งใหญ่ยิ่งยงเนี่ยมีแต่ความเป็นอหังกาอหังกา เห็นไหม ก่อนที่จะเกิดพลิกขั้ว อุบัติ นะเป็นพระพุทธเจ้าจุดนี้ต้องเรียกว่าอุบัตินะฮะเกิดเองนะ แล้วใครจะว่าไง ภาวะนี้คือภาวะอุบัติไม่ใช่ประสูตินะ เพราะฉะนั้นภาษาเก่าหรือเปล่าประสูติ ใช่ไหมเริ่มมองเห็นยังครับ อืม ว่าแล้วผมพูดด้วยผมเติมเชื้อเพลิงด้วยที่ว่า อย่าว่าผมนะ ถ้าว่าผมผมลุกหนีนะ ผมลุกหนีจากจอนะถ้าว่าผม ลุงหงอกคบยากจังเลย ยอมยอมยอม อ่าโอเคนะ หวังว่าคงจะป๊อกแป๊กนะพอจะเริ่มรู้แล้ว นำทางให้เรียบร้อยเนี่ยเออเฮ้ย เฮ้ยมีงี้เดี๋ยววะเนี่ย เออทั้งหลายมีตัวเออวันวิสาขบูชาเนี่ยเคยจำไว้ว่า นะ ประสูติ ตรัสรู้ เสด็จดับขันธปรินิพพาน อ่าแปลว่าประสูติวันที่ประสูติก็ นะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ประสูติก็หมายความว่าแอ่นั่นใช่ไหมครับ ใช่ไหม แล้วก็ สามสิบห้าปีผ่านไป ก็ที่บอกว่าตรัสรู้นะ ก็ตรงกับวันที่ ตรงกับสิบห้าค่ำเดือนหกเหมือนเดิม นะ ที่จำมา ตำราตำรา แล้วก็พอวันที่เสด็จดับขันธปรินิพพานก็เหมือนกัน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเหมือนกัน เห็นไหมนั่นคือตำรา วันนี้ลุงหงอกจะนำเสนอ ความรู้ก่อนมีตำรา พอได้นะครับ จับประเด็นให้ได้นะครับ วันนี้จะนำเสนอความรู้ก่อนที่มีตำราโอเคไหม ก็ไม่ต้องอ้างถึงตำราก่อนใช่ไหมเออที่มาอธิบายซะก่อนมันจะมีพื้นฐาน เออจำแต่ตำราพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเชื่อตำราอย่าเพิ่งปลงใจเชื่อตำรา กาลมาสูตรเอาไว้ที่ไหนล่ะทีนี้เอาเห็นไหมครับ